สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน เดี๋ยวเรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้นะครับ ราคาทองคำก็ยังคง ดีดตัวขึ้นนะครับ แม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ก่อนที่จะ เกิดการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับ เมื่อเช้านี้ทำจุดต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก เหรียญ นะครับ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาอีก สี่ เหรียญนะครับ ซึ่งก็ยังมองว่า ราคา ยังคงเป็นลักษณะของการ ดิดพยายามดีดตัวขึ้นนะครับ โดยที่ มีเป้าหมายนะครับ หากราคาขึ้นทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าว ก็คาดว่าน่าจะมีแรงเทขายสะสมอยู่ ดังนั้น เมื่อราคาดีดตัวขึ้นถึงบริเวณดังกล่าว นักทุนอาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรออกไปก่อน นะครับ แล้วก็ คอยสลับหน้าเปิดเล่นฝั่งขายแทนนะครับ เมื่อ ราคาขึ้นทดสอบ บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ดังนั้น สถานะฝั่งซื้อนะฮะ ถ้าหากมีกำไรก็ควรจะปิดสถานะออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ รอการอ่อนตัวในครั้งถัดไป หรือ ท่านใดจะเปิดเล่นฝั่งขายนะครับ ก็รอเป้าหมายให้มาก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณาเปิดเล่นฝั่งขายดูทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวัน นะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญ แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญ ส่วนแนวรับแนวรับแรก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ นะครับ ก็นักทุนอาจจะต้องเล่นตามกรอบที่ให้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ